สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็ได้นำแนวทางหวยฮานอย งวดประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิก เอฟ ซี ที่ กำลังหาข้อมูลนะครับ แนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตร ที่ได้คำนวณเลขเด่นนะครับ ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด สาม ตัว สอง ตัวและสองตัวล่างให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ สาม ตัว สอง ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เลขท้ายสามตัวบนออก ศูนย์ สอง เจ็ด สองตัวบนสอง เจ็ด เลขท้ายสองล่าง เจ็ด เก้า นะครับ เจ็ด เก้า ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เลขท้ายสามตัวบนออก เจ็ด หก สี่ สองตัวบนหก สี่ เลขท้ายสองตัวล่าง ห้า ศูนย์ และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ เลขท้ายสามตัวบนออก สาม สี่ สอง สอง สี่ สอง เลขท้ายสองตัวล่าง หก สาม นี้เป็นผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ เจ็ด กันยายนครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดวันที่ เจ็ด ครับ ย้อนดูสูตรกันก่อนนะครับ ย้อนดูสูตรในงวดวันที่ เจ็ด นะครับ ที่ลงคลิปไปครับ ในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ หลักร้อยครับ หลักร้อยสี่ตัวสอง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ผมดึงเลขสองเลขเจ็ดอีกครับ มาเข้าที่เลขเจ็ดครับ ซึ่งหวยฮานอยปกติครับ รอบสิบแปดนาฬิกาออก หก เจ็ดหกสี่ ครับ หลักสิบครับ เข้าที่เลขหกนะครับ เข้าที่เลขหก เข้าเลขหกครับ เข้าเลขหกนี้ครับ และหลักหน่วยครับ เข้าที่เลขสี่ครับ เข้าที่เลขสี่ครับ นี่คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ และในชุดสองตัวนะครับ ในชุดสองตัวสิบหกชุดนะครับ ในสิบหกชุดก็เข้าที่ หกสี่ ครับ ของหวยฮานอย ปกติรอบสิบแปดนาฬิกาครับ และในชุดสรุปดึงเด่นครับ ไม่มาครับ ที่ผมดึงเด่นครับ หก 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 เก้า เจ็ด หก และ เจ็ด เก้า เน้น เจ็ด เก้า ไม่มาหวยฮานอยปกติครับ และในชุดสามตัวบนก็หลุดครับ สามตัวบนหลุด และในชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่าง ซึ่งออก ห้าศูนย์ นะครับ ก็หลุดนะครับ ออก ห้าศูนย์ หลุดนะครับ และในชุดสองตัว สรุปเด่นก็หลุดนะครับ ส่วนในชุดสรุปเด่นครับ ในชุดสรุปเด่นนะครับ ชุดสามตัวบนครับ สองเจ็ดเก้า ครับ สองเจ็ดเก้า สองตัวบนนะ สองตัวบน เจ็ดเก้า สองเก้าหก แต่ในชุดสองตัวนะครับ ในชุดสองตัว เจ็ดเก้า และ เก้าหก เจ็ดเก้า ตัวนี้ครับ มาเข้าที่นะครับ หวยฮานอย พิเศษครับเลขท้ายสองตัวล่างครับเจ็ดเก้านะครับและในชุดสองตัวบนล่างครับ แปดชุดนะครับในแปดชุดนี้ครับก็มาเข้าที่เจ็ดเก้านะครับ เข้าที่เจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวล่างของ หวยฮานอย พิเศษครับรอบสิบแปดรอบสิบเจ็ดนาฬิกาครับและมาเข้าเป็นตัวกลับนะครับเป็นตัวกลับของหวยฮานอยปกติครับซึ่งออกหกสี่ครับซึ่งออกหกสี่แต่เป็นสี่หกครับนี่คือชุดสรุปสองตัวบนล่างครับแปดชุดเท่านั้นครับในแปดชุดนี้นะครับที่ผมสรุปไว้มาได้ทั้งสามฮานอยครับแต่แนวทางสูตรที่ผมคำนวณเน้นฮานอยปกตินะครับมาดูส่วนท่านที่โชคดีครับถูกเลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดเก้าและสี่หกหกสี่ครับก็ดีใจครับส่วนท่านที่ไม่มีโชค ไม่ชอบแนวทางหวยฮานอยก็ต้องลุ้นกันต่อครับมาดูสูตรการคำนวณสรุปเลขเด่นในงวดประจำวันที่เก้ากันต่อเลยนะครับ มาดูเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยผมแนะนำเลขท้ายสามตัวของหวยฮานอยปกตินะครับซึ่งออกเจ็ดหกสี่ครับมาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขแต่ละหลักครับมาดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยนำเลขเจ็ดหลักร้อยงวดล่าสุดครับคำนวณได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้ครับสาม สี่ แปด เก้า สาม สี่ แปด เก้าหลักสิบครับนำเลขหกหลักสิบงวดล่าสุดคำนวณได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณไว้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม เจ็ด แปด สอง สาม เจ็ด แปดและหลักหน่วยครับนำเลขสี่คำนวณครับหลักหน่วยงวดงวดล่าสุดคือสี่คำนวณนะครับเลขได้เลขจากสูตรคำนวณไว้สี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์นี่เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำที่แปดกันยายนครับมาดูชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวบนผมก็นำหลักสิบสี่ตัวนะครับสอง สาม เจ็ด แปดจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ก็จะได้ชุดสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับสองวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวได้สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง ศูนย์ สามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม ศูนย์ เจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์นะครับแปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวได้แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หกและแปด ศูนย์รวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนจับคู่ได้สิบหกชุดนี้เป็นชุดตรงๆสองตัวบนหวยฮานอยครับในสิบหกชุดนี้ครับผมได้นำสูตรมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ครับก็จะมีดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปตัดจากสิบหกชุดก็จะมีเจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ห้า แปด หก สี่ชุดครับเจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ห้าและแปด หก สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจากสิบหกชุดสองตัวบนนะครับมาลุ้นกันว่าสี่ชุดเด่นนี้จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดถ้า เอฟ ซี มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่นสองตัวบนของหวยฮานอยก็ให้นำมาเทียบมาชนครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านครับมาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าดึงเด่นสองตัวครับดึงเลขสามครับและดึงเลขเก้า สองตัวนี้ครับวางในตำแหน่งหลักร้อยครับผมจะนำสองตัวครับสามและเก้าจับมาจับคู่กับชุดสองตัวบนสี่ชุดเจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ห้า แปด หกก็จะได้ชุดสามตัวบนหวย ฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับสามบางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสนมสี่ชุดนะครับเยสามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก สามแปดห้า สามแปดหก เก้าวางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่นสนมสี่ชุดได้เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดหก เก้าแปดห้า เก้าแปดหกรวมทั้งหมดในชุดสามตัวบนจับคู่ได้แปดชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรงสามตัวหวยฮานอยครับในชุดสองตัวบนและสามตัวบนผมก็จะสรุปชุดเด่นชุดเน้นชุดรองให้กับ เอฟ ซี ดูนะครับในชุดสองตัวบนนะครับสองตัวบนจากสูตรคำนวณจับคู่สิบหกชุดเหลือที่สรุปชุดเด่นสี่ชุดเจ็ดห้า เจ็ดหก แปดห้า แปดหกครับเด่นที่สุดครับเน้นไปที่แปดห้าครับเน้นไปที่แปดห้านะครับเด่นที่สุดเน้นไปที่แปดห้ารองมาที่แปดหกครับรองแปดหกเน้นแปดห้ารองแปดหกนี่คือสองตัวบนครับและในชุดสามตัวทั้งหมดแปดชุดครับในแปดชุดนี้ครับเด่นที่สุดนะครับผมเน้นไปที่นะครับสามแปดห้าครับสามแปดห้าครับเด่นที่สุดเน้นไปที่สามแปดห้านะครับรองไปที่ครับรองไปที่เก้าแปดหกครับรองเก้าแปดหกครับเน้นสามแปดห้ารองเก้าแปดหกนี่คือสามตัวบนครับจากทั้งหมดแปดชุดเหลือที่สองชุดนะครับสามแปดห้าและเก้าแปดหกนะครับนี่คือชุดเน้นชุดรองสองตัวบนและสามตัวของหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี แนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบสิบแปดนาฬิกาครับนี่เป็นข้อมูลหวยฮานอยครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับ เลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับเจ็ดกรกฎาคมเจ็ดกันยายนครับเจ็ดกันยายนออกห้าศูนย์ครับออกห้าศูนย์นะครับงวดล่าสุดมาดูสูตรคำนวณหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบนำเลขห้าคำนวณได้เลขเด่นนะครับจากสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณแรกนี้หนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ดหลักหน่วยครับนำเลขศูนย์คำนวณครับหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เก้า ศูนย์นี่เป็นเลขเด่นประจำหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวล่างครับผมนำหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวสี่ ห้า เก้า ศูนย์ก็จะได้ชุดสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับหนึ่งวางสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สองวางสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวได้สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สอง ศูนย์ หกวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวให้หก สี่ หก ห้า หก เก้า หก ศูนย์ เจ็ดวางหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวได้เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์รวมทั้งหมดในชุดสองตัวล่างจับคู่ได้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆสองตัวล่างครับในสิบหกชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ เอฟ ซี ดูนะครับ จากสูตรคำนวณจับคู่สิบหกชุดผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อสรุปเด่นครับในชุดเด่นที่ผมสรุปได้ครับมีดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปตัดแล้วเขาจะมีสอง ห้า สอง เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สี่ชุดครับสอง ห้า สอง เก้า เจ็ด ห้าและเจ็ด เก้า สี่ชุดนะครับ ในสี่ชุดนี้ครับผมเน้นไปที่เจ็ดห้าครับเน้นไปที่เจ็ดห้านะครับรองไปที่เจ็ดเก้าครับ เน้นเจ็ดห้ารองเจ็ดเก้านี่คือชุดสองตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี แนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติครับรอบสิบแปดนาฬิกามาลุ้นกันครับว่าเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติรอบสิบแปดนาฬิกาจะมาไหมครับเจ็ดห้าครับหรือจะออกเจ็ดเก้าหรือจะมา ในฮานอยพิเศษและ วี ไอ พี ก็ต้องลุ้นครับนี่คือสองชุดเด่นครับมาดูการสรุปชุดเด่นในชุดที่ผมสรุปเด่นไว้ครับในชุดสามตัวสองตัวสองตัวล่างครับในชุดสรุปเด่นสามตัวครับเด่นที่สุดครับเน้นที่สามแปดห้าครับสามแปดห้า สองตัวบนแปดห้า สองตัวล่างเจ็ดห้าครับสองตัวบนแปดห้า สองล่างเจ็ดห้านะครับนี่คือชุดเน้นชุดสรุปเด่นสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างหวยฮานอยปกติครับ มาลุ้นกันครับว่าในชุดสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างจะมาหวยฮานอยปกติหรือไม่หรือจะไป หล่นอยู่ที่นะครับหวยฮานอยพิเศษและ วี ไอ พี ก็ต้องมาลุ้นครับแต่แนวทางสูตรคำนวณผมเน้นฮานอยปกตินะครับ มาดูชุดสรุปสองตัวบนล่างครับในชุดสรุปเด่นครับสองตัวบนล่างจะมีเจ็ดห้า เจ็ดหก แปดห้า แปดหก สองห้า สองเก้า เจ็ดห้าและเจ็ดเก้ารวมทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดจะมีซ้ำกันอยู่ที่สองชุดนะครับมีเจ็ดห้า สองครั้งครับ มีเจ็ดห้า สองครั้งก็ต้องมาลุ้นครับว่าเจ็ดห้านี้จะมาหรือไม่ครับทั้งสามฮานอยครับแต่ในสูตรที่ผมคำนวณเน้นเลขท้ายสองร่างของหวยฮานอยปกติครับมาลุ้นกันว่าเจ็ดห้าจะมาหรือไม่นี่เป็นข้อมูลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยที่ผมได้ นำมาลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูสำหรับท่านที่ชอบแนวทางฮานอยครับดูเป็นการประกอบการตัดสินใจส่วนท่านที่ไม่ชอบแนวทางหวยฮานอยก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโปรดใช้การพิจารณาก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นสูตรคำนวณสูตรนี้จะออกตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้งวดประจำวันที่แปดกันยายนครับขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลนะครับแนวทาง หวยฮานอยทั้งสามฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการ ในคลิปต่อๆไปครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ